สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามือนี้ก็ได้ ยำเล็บมือนางพี่น้อง อวบอวบ ผักกะบ่มีหยังหลายพี่น้องได้ผักเดิมๆพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน พี่น้องสดน้ำยำมันกันนะพี่น้องจ้า อืมสินัวบ่พี่น้อง อืม แซ่บจ้ะ ขออนุญาต จับตีนอวบๆพี่น้อง อืมพี่น้อง สิหลุดปากซะเนาะ ใหญ่คักพี่น้อง อืม อืม ใหญ่แบบเต็มปากเต็มคำพี่น้อง เดี๋ยวสดน้ำยำไม่แห้งพี่น้อง อืม อืม อย่าจื้อพี่น้อง น้ำตาแตก กะหล่ำกรอบดีดีพี่น้องหวาน อวบแห้งพี่น้อง อือหือ ม